สวัสดีค่ะ นักศึกษามาพบกับอาจารย์อีกแล้วนะคะ อาจารย์วิไลเนาะวันนี้ ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของอะไร เราจะมาเรียนกันในเรื่องของความหมายของปริมาตรค่ะ การคำนวณหาปริมาตร แล้วก็คำจำกัดความ แล้วก็ส่วนประกอบภายในของกระบอกสูบ โอเคนะคะ งั้นเพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลาเนาะ เราไปเริ่มเรียนกันเลย อันแรกเลยค่ะลำดับแรก มาดูค่ะ ความหมายของปริมาตร ความหมายของปริมาตรค่ะ ความหมายของปริมาตรมาดูก่อน ปริมาตรหมายถึงอะไร ปริมาตรก็คือปริมาณค่ะ หรือขนาดความจุของสิ่งต่างๆ ปริมาตรก็คือปริมาณหรือขนาดความจุของสิ่งต่างๆ ที่อยู่ภายในภาชนะนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น ปริมาตรของน้ำที่อยู่ในแก้ว เนี่ย ปริมาตรของน้ำ อันนี้น้ำเนาะ น้ำที่อยู่ในแก้ว หรือว่าจะเป็นปริมาตรของปริมาตรน้ำมันที่อยู่ในถังน้ำมันเป็นต้น หรือที่เธอเห็นในชีวิตประจำวันขวดน้ำ เวลาเธอดื่มน้ำเนาะ ขวดน้ำเนี่ยแค่ขวดน้ำนะ ไม่ใช่น้ำในขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำหนึ่งขวดเนี่ยมันมีปริมาตรเท่าไหร่ อันนั้นมันบรรจุน้ำได้มีได้ เท่าไหร่ อันนั้นคือปริมาตร โอเคไหมคะ หรือปริมาตรน้ำที่อยู่ในขวดน้ำ ถูกไหม ปริมาตรน้ำที่อยู่ในขวดน้ำมีปริมาตรเท่าไหร่ อันนั้นแหละค่ะ คือปริมาตร เห็นไหม ดังนั้นค่ะ ปริมาตรหมายถึงปริมาณหรือขนาดความจุ ขนาดความจุ เข้าใจคำว่าขนาดความจุเนาะ เช่นขวดน้ำเนี่ยมีขนาดความจุเท่าไหร่ อะไรแบบนี้ค่ะ ขนาดความจุของสิ่งต่างๆที่อยู่ในภาชนะนั้นๆ โอเคนะคะ อันนี้คือความหมายของปริมาตร ทีนี้ในการคำนวณหาปริมาตรค่ะ ในการคำนวณหาปริมาตรสามารถหาได้โดยการนำพื้นที่ หน้าตัดนะคะของวัตถุคูณด้วยความสูง นำพื้นที่หน้าตัดของวัตถุค่ะคูณด้วยความสูง เราสามารถทราบ ค่าปริมาตรของวัตถุนั้น เราสามารถทราบค่าปริมาตรของวัตถุนั้น หรือนะคะเขียนให้อยู่ในสูตร เขียนให้เป็นสูตรก็คือในการคำนวณได้ดังนี้ก็คือปริมาตรค่ะเท่ากับพื้นที่หน้าตัดคูณความสูง ปริมาตรเท่ากับพื้นที่หน้าตัดคูณความสูง หรืออาจจะเป็นเขียนเป็น v เท่ากับ a คูณ l v เท่ากับ a คูณ l โอเคไหมคะ V เท่ากับ A คูณ L ซึ่ง V คืออะไร V คือปริมาตร A คืออะไร A คือพื้นที่หน้าตัด L คืออะไร L คือความสูงค่ะ V คือปริมาตร A คือพื้นที่หน้าตัด L คือความสูง อ่ะ ปริมาตร มาดูค่ะ L คืออะไร L คือความสูงค่ะ คือตรงนี้ อันเนี้ยคือ L อันเนี้ยคือความสูงของกระบอก ส่วนพื้นที่หน้าตัดก็คือส่วนตรงเนี้ย เวลาเธอเห็นขวดน้ำเนาะ เธอลองสังเกตขวดน้ำค่ะ ที่มันวางเป็นตูด อันนั้นแหละพื้นที่หน้าตัด เห็นไหมคะ นั่นคือพื้นที่หน้าตัดของขวดน้ำ ตรงนี้ไง เนี่ย ตรงเนี้ยคือพื้นที่หน้าตัด โอเคไหมคะ ซึ่งถ้าเป็นทรงกระบอกพื้นที่หน้าตัดมันก็จะเป็นอะไร วงกลม ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมพื้นที่หน้าตัดก็อยู่ที่ว่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยมอะไร สี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัส โอเคไหมคะ พื้นที่หน้าตัดความสูง โอเคไหม V คือปริมาตร A คือพื้นที่หน้าตัด L คือความสูง อ่ะ เราลองมาคำนวณค่ะ มาดูตัวอย่างที่1 เขาบอกว่าจงคำนวณหาปริมาตรของน้ำที่อยู่ในภาชนะทรงกระบอก ภาชนะทรงกระบอกนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 10 เซนติเมตร และความสูงของน้ำ 5 เซนติเมตร อ่ะ สูตรการหาปริมาตรค่ะ จากเมื่อกี้เลยคือ V เท่ากับ A คูณ L V คือปริมาตรสิ่งที่เราต้องการหา อันนี้คือสิ่งที่ต้องการหา A คำนวณได้ไหม A คืออะไรพื้นที่หน้าตัดค่ะ L คือความสูง ซึ่ง L กำหนดมายัง L กำหนดมาแล้วค่ะ นี่ความสูงของน้ำ เขาหาแค่อะไร หา จงหาปริมาตรของน้ำค่ะ ดังนั้นเอาแค่ความสูงของน้ำคือตรงนี้ ใช้ความสูงของทรงกระบอกไหม ไม่ใช้ค่ะ เพราะอะไร เพราะเขาหาปริมาตรของน้ำ ดังนั้นปริมาตรน้ำมันสูงแค่ 5 เซนติเมตร ดังนั้นความสูงเราใช้ 5 เซนติเมตร โอเคไหมคะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ 10 เซนติเมตร อ่ะ มาหาอะไรก่อน หาพื้นที่หน้าตัดวงกลมค่ะ พื้นที่หน้าตัดรูปวงกลม พื้นที่หน้าตัดคือ A อ่ะ หาได้จากสูตร หาได้จากสูตร อันนี้เราจะใช้สูตรก็คือ A เท่ากับ พาย d กำลัง2ส่วน4นะคะ หรือบางคนเธอถนัดพื้นที่วงกลม เพราะว่าทรงกระบอกพื้นที่หน้าตัดมันเป็นรูปวงกลมถูกไหมคะ มันเป็นรูปวงกลม หรือเธอจะใช้สูตรก็คือ พาย r กำลังสองก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน พาย r กำลังสอง แต่เวลาเขากำหนดอันนี้เขากำหนดเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางมาให้เธอไง โอเคไหมดังนั้นเขาก็เลยให้ใช้สูตร D ไม่ต้องไปหา R เห็นไหมคะแต่ถ้าเธอใช้สูตร พาย r กำลังสอง พาย r กำลังสองนะใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าเธอต้องไปหา r ซึ่งวิธีการหา r หายังไงหา r คืออะไร r คือรัศมี เห็นไหมคะวิธีการหา r คือหายังไงเอา เส้นผ่าศูนย์กลางทำไมคะหาร2เห็นไหมแต่อาจารย์ให้ใช้อันนี้ไปเลย a เท่ากับ พาย d กำลังสองส่วน4ซึ่งอะไรซึ่ง d คืออะไร d คือ เส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ d คือเส้นผ่านศูนย์กลาง เห็นไหมค่าพายค่ะมาดูพาย พายค่ะพายมีค่าเท่ากับอะไร พายจะเท่ากับ22ส่วน7ค่ะหรือนะคะ 3.14 โอเคนะดังนั้นอาจารย์ขอใช้พื้นที่หน้าตัดใช้สูตรนี้นะคะหาพื้นที่หน้าตัดก็คือพาย d กำลังสองส่วน4ดังนั้นจะได้เท่ากับ ค่าพายคือ 3.14 ค่ะ d เท่าไหร่เขาให้มา d คือเส้นผ่านศูนย์กลางให้มาเท่ากับ10ค่ะแทนลงไปเป็น10ยกกำลังสอง ส่วน4ค่ะ มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ 3.14 คูณ10กำลังสองเดี๋ยวนะ10กำลังสองเนี่ยได้100 4ตัด100ค่ะ4 1 4 4อะไรได้100 4 25ค่ะ ก็จะเหลือ25คูณ 3.14อ่ะ25คูณ 3.14 ค่ะเท่ากับ 78.5 78.5 หน่วยคือตารางเซนติเมตรค่ะ cm กำลังสอง โอเคไหม อ่ะทันนะ D มีค่าเป็น10นะคะ โจทย์นี้ เดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ให้ D ในข้อนี้เท่ากับ10เซนติเมตรโอเคแทน D ลงไป อ่ะต่อไปค่ะ เราได้ A มาแล้วหาอะไรต่อ หาอะไรอีกไหมไม่ค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า L คือเขาถามหาอะไรหา ปริมาตรของน้ำใช่ไหมคะดังนั้น L ที่เธอใช้คือ L เท่ากับอะไร L เท่ากับ5ค่ะ อ่ะ ดังนั้นค่ะ L เท่ากับ 5 เซนติเมตรค่ะ แทนค่าในสูตรเลยค่ะ แทนค่าหาปริมาตรค่ะ ดังนั้น V เท่ากับ A คูณ L ค่ะ A มีค่าเท่ากับ 78.5 L คือ 5 ค่ะ 78.5 คูณ 5 เท่ากับ 392.5 หน่วย ปริมาตรค่ะ หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ คือหน่วยเป็นลูกบาศก์อะจะเป็นปริมาตร หรือ cm กำลัง 3 ค่ะ ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ดังนั้นค่ะ ภาชนะทรงกระบอกรูปนี้ภาชนะทรงกระบอกรูปนี้ค่ะ มีปริมาตรน้ำเท่ากับ 392.5 ลูกบาศก์เซนติเมตร โอเคนะคะ หรือใครจำตอนม.3 ได้ม.3 ถ้าเธอต้องการหาปริมาตรของอะไร ปริมาตรของทรงกระบอกใช่ไหม สูตรคือ pi r กำลัง 2 h อันนี้ก็ใช้ได้นะ เธอลองไปใช้นะ มันได้เท่ากันนะ ได้เท่ากัน ได้เท่ากัน ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ถังน้ำมันใบหนึ่งค่ะ ดังรูปเลย จงคำนวณหาปริมาตรของน้ำมันที่อยู่ในถัง ก็คือสีส้มๆเนี้ย ปริมาตรของน้ำมันที่อยู่ในถัง ดังนั้น อันดับแรกสูตรหาปริมาตรคือ V เท่ากับ A คูณ L A คือพื้นที่หน้าตัด L คือความสูง อ่ะ มาดูค่ะ ดังนั้นหาอะไรก่อนอันดับแรกหาพื้นที่หน้าตัดค่ะ พื้นที่หน้าตัดอันนี้เป็นรูปอะไร รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ อันพื้นที่หน้าตัดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ พื้นที่หน้าตัดคือตัวอะไร ตัว A หาได้จากสูตรอะไร สูตรอะไรคะ A เท่ากับกว้างคูณยาวค่ะ คือสูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนั่นแหละ กว้างคูณยาว กว้างเท่าไหร่ กว้าง 50 ค่ะ ยาว 60 ดังนั้นจะได้เป็น A เท่ากับ 50 คูณ 60 A เท่ากับ 3,000 ค่ะ หน่วยคือตารางเซนติเมตรค่ะ cm กำลังสอง โอเคไหมคะ ทีนี้เขาหาอะไร ปริมาตรของน้ำมันที่อยู่ในถัง ปริมาตรของน้ำมันสูงเท่าไหร่ 1.5 เซนติเมตรค่ะ แปลว่า L ค่ะ L ของเธอค่ะ L เท่ากับ 1.5 เซนติเมตรค่ะ อ่ะ แทนค่าในสูตรเลยค่ะ ดังนั้นค่ะ V ของเธอเท่ากับ A คูณ L A เท่าไหร่ 3,000 ค่ะ L คือ 1.5 ค่ะ ก็เลยเท่ากับ 4,500 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ cm กำลัง3นะ ตัวย่อก็คือรบสมนะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตร เห็นไหม ง่ายมากเลย ถูกไหมคะ ง่าย แค่เธอจำสูตรได้ก็ได้แล้วค่ะ ง่ายละ ก็ได้ง่ายละ อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 3 ข้อ 3 ค่ะ จงคำนวณหาปริมาตรของถังใบหนึ่งค่ะ ดังรูป จงคำนวณหาปริมาตรของถังใบหนึ่งค่ะ ดังรูป อ่ะ รูปตัวนี้ค่ะ ถังตัวนี้เลยค่ะ ปริมาตรของถังใบนี้ค่ะ อันดับแรก เขียนสูตรก่อนค่ะ หาปริมาตรก็คือ V เท่ากับ A คูณ L A คือพื้นที่หน้าตัด L คือความสูง เขาบอกว่าหาปริมาตรของถังใช่ไหม ดังนั้นถังใบนี้สูงเท่าไหร่ สูง 4 เซนค่ะ ก็ L ก็เท่ากับ 4 ดังนั้นหาอะไร หาพื้นที่หน้าตัด พื้นที่หน้าตัดรูปนี้คือ พื้นที่หน้าตัดในข้อนี้เป็นรูปอะไร รูปวงกลมค่ะ ดังนั้นเป็นพื้นที่หน้าตัด รูปวงกลมค่ะ A ค่ะ หาได้จากสูตร ก็คืออะไร A เท่ากับ พาย d กำลัง2ส่วน4อย่าลืมว่า d คืออะไรคะ d คือเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ d คือเส้นผ่านศูนย์กลางนะ ดังนั้น A ของเธอค่ะ เท่ากับพายใช้ 3.14 นะคะ d ของเธอค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่ 5 ค่ะ คูณ 5 กำลัง2ค่ะ แทนค่าลงไปเลยนะ d เท่ากับ 5 เซนติเมตร แล้วเราก็แทน d ลงไป ส่วน 4 ค่ะ คิดคำแนคิด a เท่ากับ 3.145 ยกกำลัง2เป็น 25 25 ส่วน 4 ค่ะ อ่ะ ได้เท่าไหร่ คำนวณ ช่วยกันคำนวณ A เท่ากับ 19.625 หน่วยเป็นเซนติเมตร ก็คือตารางเซนติเมตรค่ะ เพราะเป็นพื้นที่ไง พื้นที่หน้าตัด อ่ะ พอได้พื้นที่แล้วค่ะ หาอะไรต่อ หาปริมาตรค่ะ เพราะความสูงเรามีแล้ว พื้นที่หน้าตัดเรามีแล้ว ดังนั้นหาปริมาตรได้เลย มา เขียนสูตรค่ะ V เท่ากับ A คูณ L A เท่าไหร่ A เท่ากับ 19.625 L คือ 5 เอ้ย ขอโทษค่ะ L คือ C ความสูง ตรงนี้ เขียนไว้ L เท่ากับ 4 cm 4 เซนติเมตร อ่ะ จับคูณกันค่ะ 19.625 คูณ 4 78.5 ค่ะ หน่วยคือ cm กำลัง 3 หรืออะไร ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ดังนั้นค่ะ ปริมาณของถังใบนี้ค่ะ มีปริมาณ เอ้ย ขอโทษค่ะ ขอโทษ ปริมาตรของถังใบนี้ค่ะ มีปริมาตรก็คือ 78.5 ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้คือวิธีการคำนวณหาปริมาตรนะคะ ดังนั้นใช้สูตรตอนม.3 ได้ไหม ถ้าเป็นทรงกระบอกได้ค่ะ ก็คือ pi r กำลัง2 h แต่ทำไมอาจารย์ให้ใช้สูตรการหาพื้นที่ของวงกลมอันนี้ใช้ pi d กำลัง2ส่วน4 เพราะสิ่งที่เขากำหนดมาให้เขากำหนดเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางมาให้ ถ้าเธอไม่อยากไปหาอะไรนะรัศมี ก็คือสูตรนั้นเป็น pi r กำลัง2ถูกไหมคะ pi r กำลัง2 h h คือความสูงถ้าเป็นสูตรนั้นอะแต่ตรงเนี้ยเราใช้เป็น v เท่ากับ a คูณ l ซึ่ง a คืออะไร a คือพื้นที่หน้าตัด l คือความสูง ซึ่งความหมายมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ ถ้าคำนวณออกมามันก็เท่ากัน แต่ว่าเราเรียนเรื่องนี้เนาะ ซึ่งเขากำหนดให้เป็นอะไรก็ใช้ตามนั้น โอเคไหมคะ อ่ะ มาดูต่อค่ะ ต่อไปค่ะคำจำกัดความส่วนประกอบภายในของกระบอกสูบ ในการที่เธอจะคำนวณ หาปริมาตรกระบอกสูบเนาะของเครื่องยนต์อะค่ะเราจะต้องมาทำความเข้าใจของความหมาย แล้วก็คำจำกัดความต่างๆ ภายในกระบอกสูบก่อน เพื่ออะไรเพื่อเอาไปในการคำนวณใช้ในการคำนวณหาปริมาตรของกระบอกสูบได้ง่ายขึ้น ซึ่งความหมายแล้วก็คำจำกัดความต่างๆ ภายในกระบอกสูบก็จะมีต่อไปนี้เนาะมาดูตัวแรกค่ะ ตัวแรกค่ะ TDC TDC ก็คือ Top Dead Center Top Dead Center ค่ะ หมายถึงอะไร หมายถึง จุดที่ลูกสูบค่ะ เคลื่อนขึ้นสูงที่สุดอ่ะจุดที่ลูกสูบค่ะ ลูกสูบเคลื่อนขึ้นสูงที่สุด ก็คือจุดนี้ เคลื่อนขึ้นสูงที่สุด เราเรียกมันว่าจุดอะไร จุดศูนย์ตายบน จุดศูนย์ตายบนค่ะ TDC คือจุดศูนย์ตายบน คือจุดที่ลูกสูบเคลื่อนขึ้นไปสูงที่สุด สูงสุด นิยมเรียกว่าจุดศูนย์ตายบน ต่อไปค่ะ มาดูต่อ BDC BDC Bottom Dead Center Bottom Dead Center ค่ะ หมายถึงจุดที่ทำไม จุดที่ลูกสูบค่ะ เคลื่อนลงไปต่ำสุดค่ะ จุดที่ลูกสูบค่ะ เคลื่อนลงไปต่ำสุดค่ะ คือจุดนี้ จุด BDC เห็นไหมคะ หรือเรานิยมเรียกกันว่า นิยมเรียกว่า จุดศูนย์ตายล่าง จุดศูนย์ตายล่างกับจุดศูนย์ตายบน บนก็คือเคลื่อนไปสูงสุด ล่างก็คือ จุดศูนย์ตายล่างก็คือเคลื่อนลงมาต่ำสุด เห็นไหมคะ TDC กับ BDC ต่อไป bore ค่ะ
Four.
Bore ค่ะ bore คืออะไร bore หมายถึงขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลาง ขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางค่ะ เนี่ย ขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางนะ ขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ของกระบอกสูบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางกระบอกสูบค่ะ หรือขนาดความโตของกระบอกสูบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหรือขนาดความโตของกระบอกสูบ เขียนแทนด้วยตัว D เขียนแทนด้วยตัว D นะ ต่อไปค่ะ คำต่อไป stroke stroke คืออะไร stroke คือระยะชักหรือช่วงชัก ระยะชักหรือช่วงชัก มันคือระยะที่ลูกสูบค่ะ เคลื่อนขึ้นลงระหว่าง TDC กับBDC ก็คือระยะนี้ เนี่ย อันนี้คือ stroke คือระยะชักหรือว่าช่วงชัก ก็คือระยะที่ลูกสูบเคลื่อนขึ้นลง ระหว่าง TDC กับ BDC ตรงนี้ ซึ่งเราจะเขียนด้วยตัวอะไร เขียนด้วยตัว L ค่ะ เขียนแทนด้วยตัว L ต่อไปค่ะ
Clearance.
ต่อไปค่ะ clearance clearance หมายถึงอะไร clearance หมายถึงระยะความสูงของห้องเผาไหม้ ระยะความสูงของห้องเผาไหม้ ระยะความสูงของห้องเผาไหม้ก็คือระยะจาก TDC ระยะจาก TDC จนถึงผนังด้านบนฝาสูบค่ะ ก็คือระยะตั้งแต่ตรงนี้เนี่ย TDC จนถึงด้านบนเนี่ยของผนังฝาสูบ ของผนังบนฝาสูบค่ะ ซึ่งเราเขียนแทนด้วยตัว C ค่ะ โอเคนะ ต่อไปค่ะ A คือพื้นที่หน้าตัดของกระบอกสูบค่ะ A คือพื้นที่หน้าตัดของกระบอกสูบ โอเคเนาะ อ่ะ ซึ่งพื้นที่หน้าตัดของกระบอกสูบ การที่เราจะหาพื้นที่หน้าตัดของกระบอกสูบค่ะ หาได้จากสูตรการหาพื้นที่วงกลม ก็คือพื้นที่หน้าตัดแทนด้วยตัว A ใช่ไหม เท่ากับ พาย พาย d พายคูณ d นะคะ พายคูณ d กำลัง2ส่วน4พายคูณ d กำลัง2ส่วน4สิ่งที่เธอต้องจำคืออะไร จำว่าค่าพายมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ค่าพายมีค่าเท่ากับ22ส่วน7หรือ 3.142857 แต่ส่วนใหญ่จะใช้แค่ 3.14 นะคะ ไอ้22ส่วน7ใช้ตอนไหน ใช้ตอนที่มันหารลงตัว ง่ายๆ ถ้ามีตัวมาตัดแล้วมันทำให้มันหารลงตัวค่ะ ใช้22ส่วน7มี2ค่านะ ค่าพาย22ส่วน7หรือ 3.14 ตรงนี้ไม่ต้องเอามาใส่หรอก มันเยอะไป อ่ะ อันนี้คือรูปพื้นที่หน้าตัด โอเคนะคะ สำหรับวิดีโอนี้อาจารย์ก็คิดว่านักศึกษาน่าจะเข้าใจไม่มากก็น้อยแล้วเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็อาจารย์ก็ ทักท้วงได้นะคะ ทักท้วงได้ อาจารย์ก็ขออภัยด้วยเนาะ แล้วก็สำหรับวิดีโอนี้คาบหน้าเรียนเรื่องอะไร ปริมาณดูดนะคะ ปริมาณดูดก็คือคำนวณอีกแล้ว คำนวณ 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 คำนวณอย่างเดียวเลย โอเคนะ สำหรับในวิดีโอนี้ค่ะ อาจารย์ก็ขอ บอกว่าสวัสดีแล้วก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ